ขอโทษฮะ ผมเห็นอาจารย์นั่งอยู่คนเดียวตั้งนานแล้ว อาจารย์คงยังไม่หายโกรธผม ผมก็มารอเพื่อนที่นี่ พอดีเขาโทรศัพท์มาบอกว่าเขาไม่มาแล้ว จริงๆแล้ว ผมอยากมีโอกาสรับใช้อาจารย์บ้าง ได้ทำอะไรดีๆให้อาจารย์บ้าง ไม่งั้นเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้น คงเป็นแผลอยู่ในใจผมจนตลอดชีวิต
เรื่องนั้นมันจบไปแล้วไม่ใช่เหรอ ที่จริงฉันต้องขอบใจเธอที่ทำให้ทุกคนเข้าใจ
ผมนี่มันเลวจริงๆเลยนะฮะอาจารย์ เด็กฮะ เอ่ออาจารย์ทานอะไรหรือยังฮะ ให้ผมเลี้ยงนะฮะมื้อนี้ อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการแสดงความเสียใจอีกสักครั้ง ในสิ่งที่ผมได้ทำไป ผมเสียใจจริงนะฮะอาจารย์
ฉันก็ไม่ได้ดีใจนักหรอก แต่ถ้าจะเลี้ยงกันแล้วก็ ให้ฉันเป็นฝ่ายเลี้ยงดีกว่า เธอจะได้สบายใจว่าฉันหายโกรธเธอแล้ว
จริงๆแล้วใครเลี้ยงก็เหมือนกันฮะบอยไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องนี้นะผมจะจัดการให้เรียบร้อย ผมไม่อยาก ตกลงให้ผมเลี้ยงนะฮะ
ฉันเลี้ยง
ดีครับ เอ๊ะที่นี่มีอะไรแพงที่สุดเนี่ย พูดเล่นนะฮะ <laughs> เอานี่ก็แล้วกันถูกดี
ไอ้ที่จริงอ่ะฉันก็เลี้ยงพอเป็นพิธี ไม่สั่งของแพงน่ะดีแล้ว ขอพายไก่ให้ฉันนะ
อย่าถือผมนะฮะผมชอบพูดเล่น
เธออายุยังน้อย ทำไมไม่เรียนต่อ
ผมประเภทไอเดียดี ไอ คิว ต่ำ เรียนเมื่อไหร่ก็ตกเมื่อนั้น ตกบ่อยๆเข้าก็เบื่อ เลยออกมาทำงานดีกว่า คุณแม่ผมพี่สาวผม ใครต่อใครใครขยอให้ผมเรียนต่อ แต่ผมไม่ไหวหรอกครับ ไม่อยากเรียนนะฮะ
สักวันเธอจะรู้ว่ามันมีความสำคัญมาก
เดี๋ยวนี้ผมก็รู้แล้วว่ามันมีความสำคัญมาก แต่ผมเรียนไม่ไหวจริงๆไม่ใช่แกล้ง
เธอถ่ายรูปมากี่ปีแล้ว
คุณพ่อซื้อกล้องถ่ายรูปให้ผมตอนผมประมาณตั้งแต่อายุแปดปี แต่ถ่ายอาชีพได้เพิ่งสองปีเองฮะ
รายได้คงดีสินะ
ฮะ ก็พอใช้ได้ และผมสนุกกับงานด้วย ไม่ซีเรียสเหมือนกับอาชีพครู
หืมทำไมฉันซีเรียสนักเหรอ
ไม่รู้สิฮะ แต่ช่างภาพอย่างผมอ่ะมันพวกชอบรอยยิ้ม จริงๆนะฮะ ผมชอบเห็นอาจารย์เวลาที่อาจารย์ยิ้ม รังเกียจไหมครับถ้าผมจะเรียกอาจารย์ว่าพี่ นะครับ เวลาที่ผมเห็นยิ้มของพี่ ผมรู้สึกว่า อะไรๆมันจะสว่างขึ้น ความรู้สึกมันดี มันสะอาด มันแจ่มใสกว่าอะไรๆที่ผมเคยรู้สึก
ขอบใจนะที่มาส่ง
โชคดีครับ
อาจารย์ยานินไม่ว่าง กำลังคุมสอบอยู่ค่ะ
เหรอครับ แล้วผมจะโทรมาใหม่นะครับ ขอบคุณครับ
ยานินโทรศัพท์ ฮัลโหลยานินค่ะ
ยานินเหรอ นี่ผมดีใจจังเลยอ่ะผมพยายามติดต่อคุณตั้งหลายครั้งแต่ไม่ได้พูดสักที อยากจะขอโทษคุณเรื่องวันก่อน นี่ยานิน จริงๆแล้วผมเก็บของจะออกไปอยู่แล้ว เจ้านายเรียกมีงานด่วน งานสำคัญด่วนมากจริงๆ คุณคงเข้าใจผมนะ อาจารย์
ไม่หรอกไม่เข้าใจ
อืมไม่เอาหน้าผมจำเป็นจริงๆ ผมพยายามจะโทรไปที่ร้านโทรเท่าไหร่มันก็ไม่ติดสักที ถามหนึ่งเจ็ดเห็นบอกว่าสายเสีย ผมต้องขอโทษคุณ
ไม่จำเป็น
อืมไม่เอาหน้ายานินผมขอแก้ตัวใหม่อีกทีนะ นะเจ้าวันนี้เลย เดี๋ยวผมไปรับที่โรงเรียนนะ
อย่าดีกว่า
โอ้ยานิน
ขอโทษนะคะ ฉันมีธุระจะต้องทำ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล
ผมขอรบกวนพูดกับอาจารย์ยานินหน่อยครับ
กำลังพูดค่ะ
อ๋อพี่เหรอฮะ <laughs> สวัสดีครับผมนัทฮะ
สวัสดีจ้ะมีอะไรเหรอ
คือผมอยากชวนพี่ไปทานข้าวเย็นนี้นะฮะ วันนั้นพี่เลี้ยงผมผมขอเลี้ยงตอบแทนบ้างได้ไหมฮะ
ไม่เห็นจะต้องเลี้ยงตอบแทนอะไรเนี่ย
เออคืออีกอย่างนะฮะคือวันนี้เงินเดือนผมออกนะฮะ
อะไรกัน นี่วันที่ยี่สิบเอ็ดไม่ใช่เหรอ เงินเดือนอะไรออกวันที่ยี่สิบเอ็ดน่ะ
อ๋อคือที่ทำงานผมออกไปเหมือนที่อื่นนะครับนะพี่ ถ้าพี่ไม่รับเลี้ยงผมอ่ะผมคงเสียใจแย่เลยนะฮะ
อืมก็ได้ตามใจเธอ เธอจะเลี้ยงที่ไหนอะ พี่ไปพบเธอที่นั่นก็ได้
ผมไปรับไหมฮะ
โอ้ไม่ต้องพี่ไปเองดีกว่า
เออที่ร้านสุโขทัยฮะพี่รู้จักนะฮะ
เออ รู้จักรู้จัก ทุ่มหนึ่งพี่จะไปถึงที่นั่น เท่านั้นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้ะ
ผมนึกว่าพี่จะไม่มาซะอีก
เธอชอบบรรยากาศแบบนี้เหมือนกันเหรอ
ครับลองเปลี่ยนบรรยากาศดูบ้าง แล้วอีกอย่างอยู่ใกล้ที่พักผมด้วย
อืม
น้องชายสั่งของหน่อย แย่จังเลยนะฮะ ฝนวันนี้ตกไม่เลิกสงสัยจะตกแบบนี้ไปทั้งคืนเลย เราไปที่แบบผมก่อนดีกว่า คิดว่าผมเป็นน้องชายก็แล้วกัน เชิญข้างในก่อนสิฮะ
อย่าดีกว่านะพี่รอข้างนอกกันแล้วกัน
ไม่มีอะไรหรอกฮะ ยืนรอหน้าห้องยิ่งน่าเกลียดใหญ่ ผมเปิดประตูทิ้งไว้ก็ได้ถ้าพี่ไม่ไว้ใจ เชิญฮะ
นัด เธอถ่ายรูปพวกนี้ไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ เธอทำอย่างนี้เธอหมายความว่ายังไง เธอคิดอะไร เธอคิดว่าพี่เป็นใคร อย่าให้มีอะไรเข้าใจผิดระหว่างเรานะนัท
ผมรักพี่ครับ จริงๆนะฮะผมรักพี่ตั้งแต่วันนั้น วันที่มีเรื่องกัน พอผมเห็นพี่ร้องไห้ ผมก็รู้ว่ามีอะไรบางอย่างพิเศษเกิดขึ้นในใจผม อะไรที่บางครั้ง ผมก็อยากสลัดมันทิ้งไป แต่ผมก็สลัดออกไปไม่ได้
เธอเป็นน้องนะนัทอายุเธอยังน้อย ที่เธอคิดอย่างนั้นน่ะมันเป็นไปไม่ได้
ผมไม่ได้คิด แต่ผมรู้สึกครับพี่ รูปพวกนั้นเป็นพยานได้ ผมพยายามผมตั้งใจ ทุกเวลาทุกนาที ผมพยายามทำมาให้สวยที่สุด แต่ผมก็เฝ้ามองดูทีละใบ ผมมีความสุขที่ได้เห็น ไม่ว่าจะหันหน้าไปทางไหน ผมก็ได้เห็น
เธอจะบ้าใหญ่แล้วนะนัท ฉันยอมรับไม่ได้เด็ดขาด
แต่มันเป็นความรู้สึก มันไม่ได้ต้องการให้ใครยอมรับ
เราจะหยุดเรื่องบ้าๆไว้เพียงแค่นี้
แต่ผมมาไกลเกินกว่าผมจะหยุด
ฉันน่ะอายุมากกว่าเธอตั้งเยอะ แล้วฉันก็ยอมรับเรื่องบ้าๆนี้ไม่ได้ คนอื่นจะพูดกันว่ายังไง ถ้าเขารู้ถึงการแสดงออกของเธอ
ไม่มีใครลดทอนความรู้สึกที่ผมมีลงได้อีกแล้ว ผมขอแค่ความรู้สึกเท่านั้น นะ
ฉันกลับดีกว่า ไม่จำเป็นที่เธอจะต้องไปส่ง
พี่ฮะ
ฉันหวังว่าเธอจะหยุดคิดเรื่องนี้ได้แล้ว เธอเด็กเกินไปที่จะเข้าใจมันดีพอ แต่สักวันเธอคงเข้าใจ
เป็นไงเปียกโซกมาเลย นี่จะไปเหรอสนุกจริงหรือเปล่านี่โถไม่ชวนด้วยไม่บอกแล้วโทรไป
อย่าคุยกันนะ ใครไม่รักษาระเบียบจะไม่ให้สอบ
อาจารย์คะมีคนฝากดอกไม้มาให้ค่ะ
ขอบใจนะจ๊ะ
จะเปิดร้านขายดอกไม้หรือไง
เฮ้ยไม่ซื้อฝากแฟนน่ะ
แทน นายสั่งให้ลงมือคืนนี้เลยสายของเราสืบรู้มาว่ามันหมกตัวอยู่ที่บ่อนร้างแถวถนนพัฒนาการ
แล้ววะ
มันไม่ค่อยขึ้นเลยดูสิวะ ไม่ต้องสู้เลย แหมแย่จริง
อ่านอย่างนี้แล้วให้ฉันเป็นแฟนตำรวจนะฉันไม่เอาแน่ นอกจากจะไม่มีเวลาให้เราแล้วเผลอๆเราจะต้องเป็นม่ายอีก แม่ไอ้พวกนี้เลวจริงๆน่าจะจับประหารชีวิตซะให้หมดเชียว
ไม่ไหว ขืนสอบกันสามวันสามคืนอย่างนี้บ่อยๆอ้วตายแน่ ไม่ทันได้ส่งฟ้องผู้ต้องหาหรอก
อืม